สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPlaToolsนะครับ วันนี้เรากำลังออกเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะเราจะไปแคมปิ้งกันที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวนะฮะ เราจะไป กางเต็นท์แคมปิ้งกัน1คืนนะครับคืนนี้ ตอนนี้อีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะจะถึงจุดหมายของเรา ท้องฟ้าตรงบริเวณนี้ก็ยังดูแจ่มใสดีนะฮะแต่ว่ามีเมฆเยอะหน่อย ตอนเช้าโทรไปถามที่อุทยานนะฮะบอกว่าเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะฮะ บ่ายๆนี้คงต้องลุ้นนะว่าฝนจะตกหรือเปล่าคืนนี้ก็มีโอกาสสูงนะฮะแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเพราะว่าเราเตรียมตัวมาอยู่แล้วแหละตกก็ตกไป แล้วก็ถ้าไม่แห้งก็เก็บเปียก เดี๋ยวบรรยากาศการกางเต็นท์ของเราในคืนนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้อีกประมาณ1ชั่วโมงนะฮะถึงจะถึงที่หมาย เดี๋ยวเราแวะปั๊มปตท.ก่อนนะฮะหาอะไรทานในช่วง บ่าย 2:30นะฮะนะปั๊มนี้มีที่ชาร์จ EV ไหมนะ จะได้ชาร์จแบตพลางๆก่อน เริ่มชาร์จอย่างเนี้ย กะเพราหมูไข่ดาว ก็อร่อยอยู่นะ มาแน่นอนฝน จันทบุรีตรงไป ตอนนี้อีก31นาทีถึงจะถึงนะฮะ ฝนเริ่มตกลงมาแล้ว ตำบลวังสมบูรณ์ ภูมิประเทศตรงนี้เป็น ภูเขาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดจันทบุรี ตรงนี้รถติดนิดนึงนะข้างหน้ามีรถบ้านอยู่ ไม่ใช่รถบ้านแคมปิ้งนะ
บ้านน็อกดาวน์
<laughs> รถขนบ้านน็อกดาวน์ ตอนนี้อีก3นาทีถึงนะอีกประมาณ 2.7 กิโลเมตรจากหน้าปากซอยเข้ามา ข้างนอกตอนนี้28องศานะฮะ ตอนแรกก็ ระหว่างทางมา30กว่า30กว่าพอมาเจอตรงที่ เชิงเขาที่มีฝนนี่นะโอ้ อุณหภูมิลดต่ำลงเหลือ28แล้ว บรรยากาศตอนนี้ดูเหมือน 5-6 โมงเย็นแล้วนะจริงๆตอนนี้กำลังจะ4โมงเย็นนะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว แล้วก็ไปได้เลยใช่ไหม จำหน่ายบัตร
4 โมง ถึง
อาคารสำนักงานตรงไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลี้ยวซ้าย มาครั้งแรกงงเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนว่าเป็นยังไง อ๋อตรงนี้เป็นทางไปน้ำตกนะฮะอีก3กิโล ส่วนโซนทางขวาตรงนี้เป็นโซนบ้านพักนะฮะเข้าไปก็ไม่มีลานกางเต็นท์แล้วนะเดี๋ยวลานกางเต็นท์น่าจะ วนกลับไปตรงเมื่อกี้นะครับ
สำนักงานนี่คือ
ลานกางเต็นท์อยู่ตรงทางเข้าเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปจอดรถแล้วก็เดินดูที่กางเต็นท์กัน เรามาถึงแล้วนะลานกางเต็นท์ที่1นะฮะด้านหน้าตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์1นะมีป้ายเขียนอยู่ตรงนั้น ตอนนี้มีสมาชิกมากางอยู่แล้ว1กลุ่มนะฮะ นอกนั้นยังไม่มีใครกางเลยเมื่อกี้ดูไวๆด้านหลังถัดไปทางนู้นก็คือลานกางเต็นท์2นะเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันก่อนดีกว่า ฝั่งนี้ของลานกางเต็นท์1ก็คือทางที่เราขับรถเข้ามาเมื่อกี้นะฮะ ตรงข้ามก็มีห้องน้ำชายหญิงอยู่1อาคาร ส่วนลานจอดรถตรงที่เราจอดนี่ก็กว้างขวางนะ สามารถจอดได้เยอะเลย เดินดูรอบๆตรงลานจอดรถดูก่อนว่า ตรงมุมนู้นมีอะไรนะฮะ เดินมาถึงขอบฝั่งนี้ของลานจอดรถนะฮะได้ยินเสียงน้ำนะ ข้างหน้าก็เป็นลำธารนะฮะ <coughs> เดินลงมาน่าจะกางเต็นท์ไม่ได้แต่ก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจให้นั่งเล่นได้นะ ลำธารอยู่ใกล้ๆลานกางเต็นท์นะไม่แน่ใจว่ากลางคืนกางเต็นท์เราจะได้ยินเสียงลำธารกลางคืนหรือเปล่า เมื่อกี้ลงจากรถมาอุณหภูมิตรงนี้28องศานะฮะ ใกล้กันจุดนี้มีอาหารปลาจำหน่ายนะ10 บาท แต่ว่าอาหารปลาไม่เหลือแล้ว น่าจะ ซื้อกันไปหมดแล้วนะเฮ้ยมีกล่องให้หยอดเหรียญด้วยตอนแรกดูไกลๆนึกว่าเป็นศาลพระภูมินะ ไม่ใช่ ที่จำหน่ายอาหารปลานะครับ เห็นไหมนั่นเนี่ย เจ้าประจำแห่งการถ่ายรูป จากตรงลำธารนะฮะตรงนี้ก็เป็นเนินขึ้นมาที่ลานกลางเต็นท์หนึ่งเลยนะ ตรงนี้ หญ้ายาวนิดนึงนะฮะแล้วก็ดินก็ ฉ่ำไปด้วยฝนนะฮะ บริเวณริมลำธารก็จะมีศาลานั่งเล่นนั่งชมวิวได้นะ ลานกลางเต็นท์ก็มีพื้นที่ประมาณนี้นะ อยู่ที่ว่าจะ เอาตรงไหนดีที่มันเรียบๆแล้วก็ทางด้านอีกฟากหนึ่งของลานนะฮะก็จะมีห้องน้ำอีกอาคารหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะดูเก่ากว่าอาคารตรงที่อยู่ตรงลานจอดรถนะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกัน เดี๋ยวเดินมาจนสุดด้านในของลานที่หนึ่งนะฮะเราคิดว่าลานด้านหน้านู้นจะเป็นลานที่สองนะเมื่อกี้เห็นป้ายอยู่ แบบ ที่ลานกางเต็นท์สองนี้ถ้าใช้ห้องน้ำก็ใช้ห้องน้ำเดียวกับลานกางเต็นท์หนึ่งตรงเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูหน่อย ข้างหน้านี้ก็สุดของลานกางเต็นท์สองแล้วนะฮะข้างหน้านี้ก็เป็นลำธาร ตรงนั้นก็เป็นศาลานั่งเล่นนะฮะเชื่อมกับลานกางเต็นท์หนึ่งนะครับ พื้นที่ประมาณนี้จริงๆตรงนี้เมื่อก่อนน่าจะเป็นรถวิ่งเข้ามาได้นะแต่ตอนนี้ห้ามเอารถวิ่งเข้ามา ถ้ากางเต็นท์จริงๆก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะ แต่ตรงนี้ดูเหมือนแบบเพิ่งปลูกต้นไม้หลายจุดเลยนะอาจจะเพิ่มความร่มรื่น ตรงบริเวณลานสองนะฮะก็จะมีรูปปั้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เลือนนะตัวหนังสือเลือนจนอ่านไม่ออกอ่านจับใจความได้ว่าลานอโศกนะฮะ พื้นที่โดยรอบบริเวณลานกลางเต็นท์สองนะ ประมาณนี้ ก็มากางที่ลานกางเต็นท์สองน่าจะเงียบสงบนะฮะ แต่สำหรับเราคิดว่าลานกางเต็นท์หนึ่งน่าจะเหมาะกว่านะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ลานจอดรถมากกว่าเดี๋ยวกลับไปเลือกตำแหน่งกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์หนึ่งกันครับ โอเคได้ที่กางแล้วนะเราขยับรถจากลานจอดรถตรงนู้นนะ มาจอดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะกางใกล้ๆรถตรงนี้เลยดีกว่านะครับ ตรงตำแหน่งที่เรากางกับที่จอดรถนี่ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านอาหารนะ เป็นร้านอาหารสวัสดิการนะครับตอนนี้ยังไม่ปิดด้วยแต่วันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้บริการนะ อาจจะได้ใช้บริการพรุ่งนี้แต่ตอนนี้โอ้โหผัดอาหารกลิ่นหอมเชียว งั้นเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวลงทาร์ปก่อนเลยฮะ เดี๋ยวอันดับแรกต้องมีที่หลบฝนก่อนฮะ วันนี้เรายังมาด้วย ทาร์ปตัวเมื่อครั้งก่อนนะฮะ Toplander ตัวเบาๆของเรา แต่วันนี้ทาร์ปตัวเบาแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ เรียบร้อยแล้วนะกางทาร์ป นะตำแหน่งนี้เลย คุณแม่บ้านนั่งรอจนเหนื่อยนะ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราก็คงจะกางเต็นท์มุมนู้นนะฮะ แล้วก็หันหน้าไปทางโน่นทางน้ำตกนะฮะ ตอนนี้ลมไม่พัดเลยนะ เหงื่อออกเต็มไปหมดเลย แต่ว่า อากาศไม่ร้อนก็โอเคอยู่ตอนนี้ใกล้จะ 5 โมงเย็นแล้วนะทริปนี้มานอนคืนเดียวนะเลยเอา ตัวเล็กมา จะได้เก็บง่ายๆเก็บเปียกๆแล้วไปตากที่บ้านก็ตากง่ายๆนะฮะคราวที่แล้วเอาตัวใหญ่มาโอ้โหหาที่ตากที่บ้านนี่ลำบากมากเลย นะ วันนี้มาด้วย naturehike P4 นะฮะ ตัวดั้งเดิมของเราอีกแล้ว ด้านนี้แหละด้านหน้า กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะ แต่กางเต็นท์เล็กเหนื่อยนิดนึงมันต้องก้ม ปวดหลังนิดหน่อย แต่ก็ ใช้งานได้ดีอยู่นะ ตรงนี้เรา กางมุมนี้ก็ทาร์ปก็ช่วยบังฝนให้กับเต็นท์นะแต่ด้านหลังของเต็นท์ก็อาจจะมีโดนละอองฝนบ้างก็โอเคอยู่เราจะได้มีพื้นที่ นั่งหน้าเต็นท์เยอะหน่อยนะครับ ระหว่างนี้คุณแม่บ้านก็เตรียมที่หลับที่นอนนะ เราไปรีวิวห้องน้ำกันก่อนดีกว่า มาเซตแรก ตรงนี้ก่อนเลยใกล้ๆห้องน้ำตรงนี้เป็นอาคารเดียวนะฮะอาคารใหญ่ หญิงอยู่ทางซ้ายผู้ชายอยู่ทางขวา เหมาะมากมีที่ล้างเท้าด้วยตอนนี้เท้าเลอะมากๆเลย เดี๋ยวลองเปิดไฟห้องน้ำชายก่อน ห้องส้วมมีทั้งหมด3ห้องนะฮะห้องริมนู้นกับห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำนะ ส้วมเป็นแบบนั่งยอง นั่งยองแล้วก็นั่งยองอุ้ยห้องนี้ห้องใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำเหมือนกันกับห้องนี้นะห้องอาบน้ำ ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็มีโถฉี่อยู่2โถ ก็เป็นห้องน้ำขนาดย่อมเยาวนะ เดี๋ยวเปิดน้ำดูหน่อย ที่นี่มีที่ล้างมือด้วยโอเคเปิดน้ำดูหน่อย โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ต้องเปิดทิ้งไว้สักพักก่อนมั้งเนี่ยเอ้าข้างล่างรั่วอีก ท่อมันรั่วนะ เอาใหม่ ฝั่งนี้ น้ำค่อนข้างจะมีสีนะ อาจจะไม่ได้ใช้นานหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่แน่ใจแต่ว่า น้ำแรงอยู่ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ ฟากนู้นกันบ้างนะครับห้องน้ำฟากนู้นคนน่าจะใช้เยอะนะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณนี้ก็น่าจะใช้ห้องน้ำฟากนู้นกัน เราเดินตัดมาทางเต็นท์ของเรานะ ระหว่างทางแวะดูอันนี้หน่อยนี่เสาไฟฟ้าต้นนี้ มีปลั๊กให้พ่วงด้วย เป็นปลั๊กแบบ3ขานะมีทั้งหมด4เต้านะฮะเดี๋ยวปิดฝาเอาไว้ก่อน ตรงนี้น่าจะพ่วงได้นะใครกางเต็นท์บริเวณใกล้ๆเสาไฟฟ้านี่พ่วงไฟไปใช้ได้แน่นอนแต่เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมานะวันนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่ มาเพียงอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเดินไปดูห้องน้ำฟากนู้นกันต่อเดินทางถนน ลาบๆดีกว่า อุ้ยจะเดินได้ไหมเนี่ยนกยูง ออกรูนี้ก็ได้ เขาบอกอย่าไปอยู่ใกล้นะนกยูงเดี๋ยวมันโจมตีเรานะเดี๋ยวเดินห่างๆหน่อย มีป้ายเขียนไว้นะระวังนกยูงจู่โจมโปรดรักษาระยะห่าง เอ๊ะเดี๋ยวเราขยับรถเดินมาข้างหน้านี้หน่อยดีกว่าเดี๋ยวนกยูงกระโดด ขึ้นมาเดินเล่นบนรถนะ โอเคมาดูอาคารนี้บ้างนะ ผู้หญิงอยู่ทางขวาผู้ชายอยู่ทางซ้ายนะฮะตรงนี้ก็มีที่ให้ล้างเท้าเหมือนกันนะ ตรงนี้เราก็เห็นมาบ่อยแล้วนะด้านหน้าก็เป็นอ่างล้างหน้าแบบรางนะครับ ห้องน้ำสำหรับ ผู้พิการ ห้องแรกนี่แน่นอนเป็นห้องอาบน้ำที่เหลือน่าจะเป็นห้อง สุขานะครับด้านหลังก็จะเป็น โถฉี่แบบราง แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟหน่อยปึ๊บ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำใหญ่นะครับ เราก็มีส้วมแบบนั่งราบ นั่งราบสอง ฝั่งนี้เป็นส้วมแบบนั่งยองนะฮะ แล้วก็นั่งยอง น่าจะอาบน้ำได้นะแต่ว่าหัวฝักบัวก็สาย DIY นะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้เท่นะเนี่ย เป็นไงล่ะสาย DIY สาย DIY ต้องชอบ นี่ อาบน้ำได้ นี่ DIY อีกแบบหนึ่ง เป็นแนวแบน เท่ ส่วนห้องอาบน้ำ เดี๋ยวเปิดน้ำดูหน่อยนะครับ น้ำมันก็แรงอยู่นะ แต่เหมือนมันเสียหายอยู่นิดหน่อยน้ำมันพุ่งออกด้าน ใต้ของฝักบัวนะ ด้านสายฉีดอะด้านสายที่มาต่อฝักบัว หรือถ้า ไม่อยากอาบฝักบัวก็นี่ตักอาบได้นะครับ ตรงนี้ดูเหมือน มีการใช้งานมากกว่านะห้องน้ำดูสะอาดสะอ้านกว่า ตรงที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะครับโอเคห้องส้วมห้องน้ำตรงฟากนี้ก็ประมาณนี้ฮะ กลับมาเต็นท์ก็ นกยูง2ตัวเมื่อกี้นะ มาเดินเที่ยวชมรอบๆเต็นท์เรา
ให้มันจิกใช่ไหม
จิกใคร
จิกมัน
ไม่ใช่จะมาจิกทำไมอ่ะ โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันตีปีกน่ากลัวตอนนี้มันดูตัวเล็กอะเดี๋ยวมันพอมันกลางเยอะมันตัวใหญ่ เพราะมันมากินยอดหญ้าเหรอ
ใช่
เราต้องเดินหลบใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันเล่นเรา แม่บางทีก็หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย เราก็นั่งอยู่ นกก็เดินมาใกล้ๆ <laughs> เดินมาใกล้ทำไมอ่ะ กลัวจะโดนแบบ ที่ทองผาภูมิอีกนกเงือกโจมตี นี่เขายังไม่โจมตีแล้วนะ เอ๊ะชะโงกมองต้องไม่สบตาเดี๋ยวนึกว่าหาเรื่องกัน นั่งกินน้ำแบบเจียมๆดีกว่า โอ้มีรถมาจอด โอ้ไปแล้ว เฮ้ยโอ้ยแป้นจะแตก
ไม่ได้เอามากลาง ตกแล้วเรียบร้อย
เอ้าล่มอยู่ในรถ ฝนตกแล้ว ลมก็ยังไม่พัดเหมือนเดิม เลยต้องใช้พัดลมที่เตรียมมานะคิดถูกมากที่เอาพัดลมมาด้วย อาหารเย็นวันนี้เป็นอาหารเบาๆนะฮะนี่ CP ไข่ต้ม
ไม่ต้มเองด้วย
ใช่ขี้เกียจต้มเองนะซื้อมาจากเซเว่นง่ายกว่าคุณแม่บ้านปอกไข่กินคนละ2ฟอง ก็น่าจะโอเคนะเพราะเรากินข้าวกันมาตอน บ่ายสามกว่าๆแล้ว เนาะประมาณบ่ายสาม อันนี้ก็น่าจะ มื้อเย็นกินได้แค่นี้ก็พอแล้ว ตอนนี้เกือบทุ่มแล้วนะฮะ ฝนนี่หยุดละ พอค่ำปุ๊บ อากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะที่นี่เสียงเริ่มเปลี่ยนนิดนึง ตอนนี้อุณหภูมิ 25.5 นะ เปิดพัดลมเบาๆหรือว่าไม่ต้องเปิดนี่ก็ รู้สึกได้ถึงความเย็นนะออกจะหนาวๆนิดนึงด้วย เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเก็บอาหารให้ดีนะที่นี่ มีทั้งสุนัขแล้วก็ลิงด้วยนะฮะเดี๋ยวจะก่อนนอนก็จะเคลียร์หน้าเต็นท์นะเอาขยะไปทิ้งแล้วก็ เอาของเก็บในรถดีกว่า ทุ่ม 40แล้วนะฮะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุณหภูมิลดลงมาจากตอนเมื่อก่อนอาบน้ำนิดนึงนะฮะตอนนี้เหลือ 25 องศานะฮะ คืนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้านะตอนนี้ 6:15 แล้ว ฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เรื่อยๆเลย เกือบ 8 โมงเช้าแล้วฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่เลยนะ ดูจากพยากรณ์อากาศในแอปนะ วันนี้ตกทั้งวันแน่นอน เดี๋ยวสักสายๆแล้วก็ค่อยเก็บของแบบเปียกๆกลับละกัน เมื่อคืนตอนช่วงเริ่มนอนนี่ก็ต้องเปิดพัดลม ให้ อากาศมันโฟลว์นะฮะ แต่ช่วงดึกมาต้องปิดพัดลมฮะหนาวมาก อากาศดีนะฮะที่นี่ ประกอบกับฝนตกด้วยก็เลย เย็นสบายไปกันใหญ่เลย อุตส่าห์ขับรถหนีออกมาจอดไกลๆไม่ได้จอดใต้ต้นไม้ ไอออนดันมีราวเหล็กนะ เดี๋ยวจะยังไงดี วิเกิดความสงสัย เอาไงดีจะขึ้นรถยังไงดี เย่ไปแล้วสำเร็จ เมื่อกี้เปิดประตูด้านหลัง นกยูงเลยตกใจ บินไปนู่นแล้ว ย้ายรถกลับมาจอดที่เดิมแล้วนะ จะได้ขนเต็นท์ขนของขึ้นรถง่ายๆนะฮะย้ายมาจากที่จอดรถ ที่เราไปจอดกันมาเมื่อคืนนะ นี่ข้างๆก็มีนกยูงอีกตัวหนึ่งนะ อุ๊ยมอง 9 โมงแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังแดดไม่ออกนะ ฝนก็หยุดไปแล้ว อากาศโอเคอยู่เลยนะแต่ว่าลมไม่ค่อยพัดต้องเปิดพัดลมช่วยเสริมนะครับ เช้านี้คุณแม่บ้านไปจัดผัดกะเพรา หมูไข่ดาวนะหมูสับไข่ดาวจากร้านสวัสดิการนะเช้านี้ขี้เกียจขนของมานะมันเฉอะๆแฉะๆนิดหน่อย เลยฝากท้องกับร้านสวัสดิการดีกว่านะ นกยูงขึ้นไปบนต้นไม้ โอ้สูงมาก แล้วก็มี นู่นเพื่อนคุณแม่บ้านมาด้อมๆมองๆแล้ว มาหาของกินแน่เลย ลมพัดเบาๆนะที่นี่ตอนนี้ก็ยังเย็นสบายอยู่อุณหภูมิประมาณสัก 26-27 องศานะฮะแดดยังไม่ออก มองอะไร แน่พอมองปุ๊บทำเป็นหันหนี เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ทยอยเก็บของไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราน่าจะออกจากที่นี่ได้สักประมาณ 11 โมงนะ ค่อยๆเก็บไป แค่ชื้นๆนะไม่ถึงกับเปียก ไม่ถึงกับฉ่ำน้ำหยด ยังไงก็ต้องไปถึงที่บ้านอยู่ดีนะฮะ โอ้ยฉ่ำเลยฉ่ำเลย
บ๊ายบาย
ไปยัง <laughs> จะบายบายทำไม ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราทำตัวอันตรายก็คงดุอ่ะ เหมือนวิ่งเข้าไปใกล้เหมือนตอนนั้นนะเปล่า
อันนั้นคือใกล้แบบอย่างนี้แหละยังไม่ดุมากใช่ไหม เออ
อ้าวอ้าวเฮ้ย
ตามอย่าตามหนูมากเลย พูดอะไรนะ
<laughs> ลำแพนอะ
แต่ลำแพนเออลำแพน หนู
ลำแพนไม่ใช่ลำเพลิน ตอนนี้ 10:45 แล้วนะฮะเราเก็บของในบริเวณจุดที่เรากางเต็นท์เรียบร้อย ขนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีมากตอนนี้โหท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆนะ ฝนเริ่มตกปรอยๆลงมาแล้วนะฮะดีที่เราเก็บขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่งั้นถ้าเกิดตกลงมาหนักนี่ เก็บลำบากอยู่นะ
เขาไฟดาว
ไปอีก2 โลโอเค ตอนนี้แวะมาบริเวณน้ำตกเขาสอยดาวหน่อยนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นน้ำตกนะเส้นทางพิชิตเขาสอยดาวจะขึ้นน้ำตกนะครับ2 ชั่วโมงเหรอคือเวลาในการเดินโดยประมาณ ชั้นที่9ประมาณ 1.8 กิโลชั้นที่6ก็โล2ชั้นที่5ก็1โล1นะ ดูรองเท้าของเรา2คน แว้ง
เรียบร้อย
นี่ จะขึ้นน้ำตกต้องอย่างนี้นะ ว้าย
นี่ให้เตรียมตัวให้พร้อมจ้ะ
เราเต็มตัวไม่พร้อมเลย มาดู ลำธารด้านหน้าดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็ทางลื่นนะ ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ไม่ได้เตือนท่านผู้ชมนะเตือนตัวเองนี่ ตอนนี้ก็ชมลำธารไปก่อนนะไม่มีน้ำตกให้ชม ลำธารก็สวยแล้วน้ำเยอะอยู่นะตอนนี้ อ๋อ เอาไงต่อดีครับคุณแม่บ้าน
จบ
ไปเถอะ ไม่น่ารอดเนาะ ไป
2 ชั่วโมงเอง
เนาะ รองเท้ามันไม่เอื้อ มันไม่เตรียมตัวมาออกกำลังกายเลยเนาะ
ใครอ่ะ
คุณแม่บ้านไง
ไปไหมล่ะ
อย่าเลย <laughs> คงไม่ได้ขึ้นน้ำตกนะ เดี๋ยวเราไปสแตมป์พาสปอร์ตที่บริเวณด้านหน้าสักนิดหนึ่งก่อนกลับนะฮะ เมื่อวานมาแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะ จะได้เป็นหลักฐานหน่อยว่าเรามาแล้ว มันต้องอยู่ด้านหลังใช่ไหมฮะ
มันไม่มีรายชื่อ
สแตมป์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เป็นรูปกบใช่ไหมเนี่ย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวนะ วันนี้วันที่ 7 กันยานะ แต่เรามาเมื่อวานนะฮะ 6 กันยา เมื่อวานตอนมาถึงนี่เจ้าหน้าที่ตรงบริเวณทางเข้าไม่อยู่นะ แล้วเจ้าหน้าที่ที่มาเก็บค่ากางเต็นท์เนี่ย ก็เก็บเฉพาะค่ากางเต็นท์เดี๋ยวต้องเอาค่าเข้าไปจ่ายเขาหน่อย ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะ เรามากางเต็นท์กัน1คืนที่บริเวณนี้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะฮะ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ หากชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ